น้องคนนั้น น่าทำอะไรตกหายหรือเปล่า
คือหนูทำเงินหายอะค่ะ
เอาเงินนี้ไปใช้ก่อนนะ
ไอ้แก สรุปจะจ่ายเมื่อไหร่ มึงจะไม่จ่ายแม้แต่ดอกเลยใช่ไหม
ผมจะจ่ายก่อนเท่าที่มีนะครับ ปล่อยผมเถอะครับ
อย่างงี้สิวะจะได้ไม่ต้องใช้ความรุนแรง ลูกพี่เงินครับ
ไป ไอ้โก
ครับ
น้องคนนั้น น่าทำอะไรตกหายหรือเปล่า
ก็ว่างงานนะบอส
เข้าไปดูหน่อยสิ
ครับบอส
น้องเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
คือหนูทำเงินหายอะค่ะ เป็นเงินที่ต้องผ่าตัดคุณพ่อพรุ่งนี้ หนูไม่รู้จะทำยังไงดี
แล้วเงินหายเท่าไหร่ล่ะครับ
ห้าหมื่นบาทค่ะ
ไอ้โก เอาเงินมา
จะดีเหรอครับบอส
บอกให้เองเอามาก็เอามาสิ พี่เพิ่งเก็บเงินลูกค้ามา พ่อหนูต้องผ่าตัดเอาเงินนี้ไปใช้ก่อนนะ
ไม่ได้หรอกค่ะ เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย หนูจะเอาเงินพี่ได้ไงคะ
เล่าไว้เถอะ บริษัทพี่อยู่ตรงนี้เอง มีเมื่อไหร่เข้ามาคืนพี่ ชีวิตคนสำคัญกว่า
เงินก้อนนี้ไม่ได้คืนหรอกบอสช่วยเหลือคนอ่ะดูหน่อยนะครับบอส มิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
จะได้คืนหรือว่าไม่ได้คืนผมไม่ซีเรียส ขอให้ได้ช่วยเหลือชีวิตคนผมพอใจแล้ว
เออแล้วแต่บอสนะครับ เงินตั้งเยอะผมแค่เป็นห่วง
ขอบคุณมากนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีจริงๆ เดี๋ยวจะรีบหามาคืนให้เร็วที่สุดเลยค่ะ
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่
คือเจ้าของบริษัทเขาเคยช่วยเหลือหนูไว้ ตอนนี้หนูมีเงินแล้ว หนูเอาเงินมาคืนเขาอะค่ะ
อ๋อน้องที่บอสเคยช่วยไว้นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จำหนูได้แล้วใช่ไหมคะ
งั้นเชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ จำหนูได้ไหมคะ
สวัสดีจ้า อ๋อ พ่อหายดีแล้วเหรอ
หายดีแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าไม่มีพี่ช่วยเหลือหนูไว้วันนั้น ไม่รู้ว่าพ่อหนูจะยังมีชีวิตอยู่ไหม
หายดีก็ดีแล้ว
วันนี้หนูเก็บเงินได้แล้ว หนูเอาเงินมาคืนพี่ค่ะ นี่ค่ะ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
โชคดีนะ
สวัสดีค่ะ
บอสครับได้คืนจริงๆด้วย
ไอ้โก คนเราต้องรู้จักให้โอกาสคนอื่น มองโลกในแง่ดี ไม่ต้องไปหวังสิ่งตอบแทน แล้วทุกอย่างมันจะดีเอง
ขอบคุณมากครับบอสต่อไปผมจะมองคนในแง่บวกครับ